เอาเริ่มถ่ายแล้วเด้เนาะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
โอ้สวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ
ช่วงนี้กะปิดกองแล้วครับผม ปิดกองแล้วนะครับเพราะว่าซีนของผมเด้แต่ว่าซีนของเพิ่นผมบ่รู้ว่าเพิ่นปิดไปนะครับผมเอาเดี๋ยวผมสิขออนุญาตถามความรู้สึกของแต่ละคนที่ให้ผมมาร่วมงานนำเป็นจังได นะครับผมเป็นแบบว่า เว้าง่ายบ่หรือว่ามึนแหน่บ่จักหน่อยบ่หรือว่า ลำบากบ่เป็นภาระข้อใดบ่ต้องถาม พี่กุ้งก่อนนะครับ
ค่ะ สำหรับความรู้สึกที่ นะคะที่อาจารย์แม็กกี้นะคะซึ่ง เป็นผู้หนึ่งที่แบบมีชื่อเสียงเนาะค่ะเนาะค่ะ
โอ้ยสาธุสาธุขอบคุณครับ
<laughs> ได้มาร่วมงานนำ รู้สึก ดีใจแล้วก็ รู้สึกว่าอาจารย์นี่เป็นอัจฉริยะค่ะของคนอีห้ลี
โอ ยอย่าวางซั่นเถาะ
<laughs> อีหลีค่ะว่าเห็นแล้วแบบ ทึ่งค่ะในความสามารถ
<laughs> ครับผม
ขนาดหมู่เฮาเจ้าข้อยธรรมดานี่ยังเฮ็ดบ่ได้ส่ำอาจารย์นะ
อื
อีหลีเดะ
มโอ้ยอย่าวางซั่นเถาะ
<laughs> อันนี้ความรู้สึกอีหลีค่ะ
ครับครับครับโอ้ขอบคุณหลายๆขอบคุณหลายๆครับผม
ค่ะชื่นชมค่ะ ค่ะ
อืม แล้วส่วน อาจารย์เอกเนาะผู้กำกับ
ครับ
รู้สึกว่าเป็นจั่งใดแหน่ครับผมในความรู้สึกที่ให้ผมมาร่วมงานบอกง่ายบ่หรือว่าจั่งใดจั่งซี้นะสิได้ปรับปรุงเจ้าของบ่หยังดอก
อ่า
เอาบอกความรู้สึกเลยครับอาจารย์
ถามว่าง่ายบ่เนาะ
ครับ
ก็ผมก็บ่คิดว่าจะได้ง่ายปานนี้หมายถึงว่าคือเรา บอกบทแค่รอบสองรอบแต่ว่าอาจารย์สามารถที่จะเข้าใจเร็วแล้วก็ทำงานได้ง่ายขึ้นนะครับ
ครับ ครับ
ก็ต่อบทได้แล้วก็สามารถที่จะ เดินเรื่องได้ตามที่บทต้องการ ได้เร็วนะครับโดยที่บ่ต้องไปบีบอารมณ์อิหยังมากมายเพราะว่าอาจารย์เล่นได้เลย
อ
อันนื้ทึ่งอีหลีครับเหมือนแบบ
มี โอ้ยขอบคุณหลายๆขอบคุณหลายๆครับผม
ครับ บางฉากนี่หัวเราะอยู่หัวเราะอยู่เจอฉากร้องไห้ร้องไห้ได้เลย โอ้เป็นนักแสดงที่ตามหาครับแบบนี้
มืออาชีพ
โอ
<laughs> ค้รับที่สำคัญก็คือแบบ
ค่ะ
ฉากยากๆก็สามารถโดยไม่ได้อะไรมากมายก็คือผมสามารถ ยอมเล่นได้เนาะ
ครับ
แม้กระทั่งฉาก อิหยังที่มันต้อง ใส่ร่างกายล้มลุกคลุกคลาน ก็ยอม
เออ
<laughs> ครับขอบคุณอาจารย์ครับขอบคุณอาจารย์แม็กกี้นะครับ
มีสปิริตไง
ครับเรามีภาระข้อใดบ่บกพร่องข้อใดบ่นะครับ
ภาระบ่
ครับภาระในการทำงาน
ในกองที่ถ่ายกันมาเนี่ยผมว่าบ่มีนะครับ
บ่มีอุ๊ยสาธุ
ไม่มีเลยครับ <laughs> มีแต่เติมเต็ม เติมเต็มเติมเต็มให้กองรันกองได้ง่าย
ครับผม
ครับ
ขอบคุณหลายๆครับอาจารย์
ครับผมขอบคุณเช่นกันครับ
นะครับส่วนอาจารย์ออฟฟี่เนาะ ได้ล่ะ มาไปล่ะ
นี่เด้นางโยงข้างนี่โอ้ย
เอาเต้ บ่ปากบ่ติงแบบซอยซะมาสิฮู้ว่าเจ้าเป็นไผ
เอ้ย
เอ้ยเพื่อนตัวกันนั่งบ่ปากเนาะตัวก็ได้
เนาะ แน่
เอาถามอาจารย์ออฟฟี่เนี่ยว่าการร่วมงานกับผมหรือว่าการแสดงร่วมแสดงกับผมเนี่ย รู้สึกว่ามีข้อยากข้อใดบ่หรือว่าเป็นภาระแนวใดบ่ครับลองบอกมาเบิ่ง
อันดับแรกนะครับอาจารย์แม็กกี้นะครับ
ครับผม
ผมจบเอกดนตรีโดยตรง
โอ้
อาจารย์แม็กกี้อะ
ครับ
ไม่ได้จบเลยเนาะ
แม่น
โอ้
ผมจบเอกเอกเอกครับ
ผม โอ้ ผมยังโอ้ยังยอมรับเลยอาจารย์
ครับ
ผมยังเล่นดนตรีบ่สู้เลยเอา
โอ้
โอ้ยครับ
ยอย่าว่าต่อ
เรื่องการแสดงนี่เพิ่งมาเจอกันเพิ่งเจอกันเลย
อาจารย์บอยเป็นโปรดิวเซอร์
ครับ
เลยเล่นเป็นหมู่กันเป็นเสี่ยวกัน
ครับ
เสี่ยวหักเบิ่งแย่งกัน
ครับผม แม่น
อู้ต่อบทง่าย
ครับ
จำบทข้าวเดียวปิ๊บปั๊บปึ๊บล้วนลั่นกองปึ๊บ
อืม
อู้ยสุดยอดอีหลีครับ
หาลางเทื่อก็ลืมอยู่เด้
แต่ว่ามันพลิกแพลงนี่การลืมพลิกแพลง
แม่น
ครับครับ
อู้พลิกแพลงการพลิกแพลงของเจ้ามันสุดยอดอีหลีเฮ็ดให้หมู่ต่อบทได้อะ
เป็นการเข้าใจ เข้าใจบทเข้าใจบท
มันอู้
บ่ได้บ่ท่องจำเข้าใจบทเข้าใจเรื่องราว
โอ
ได้ค่ะ
้ครับผมขอบคุณหลายๆครับขอบคุณครับขอบคุณ
สุดยอดอีหลีครับผม
ถามโปรดิวเซอร์นะอาจารย์บอย
ครับ
โปรดิวเซอร์
อ๋อโปรดิวเซอร์อาจารย์บอยครับ
โปรดิวเซอร์ใหญ่เลยครับมัน
ฮะ
ก็ ยินดีครับแล้วก็ดีใจนะครับที่อาจารย์เมื่อกี้ให้เกียรติกับหนัง ซึ่งเป็น หนังเรื่องนี้มันเป็นหนัง มาเติมเต็มความฝันของ หลายๆคนนะครับ
ครับ
ผมเป็นโปรดิวเซอร์หนังเรื่องนี้ขึ้นมาว่า ผมคิดสิสร้างหนังเรื่องนี้ครับให้มันมีพื้นที่สำหรับเด็กๆรุ่นใหม่ที่บ่มีชื่อเสียงหรือว่าอิหยัง มาเติมเต็มผู้กำกับที่เพิ่นมีของ เพิ่นมีความรู้มีหยังนะครับ แต่อาจารย์แม็กกี้ก็ส่ำอีกผู้หนึ่งที่เขามาเติมเต็มหนังเรื่องนี้ให้มันสมบูรณ์อีกคนหนึ่งจั่งซี้นะครับผม
ครับ
ซึ่ง ในบทอิหยังที่มันผมกับผู้กำกับคุยกันอะ มันอาจจะหนักหนาสาโหดไปแหน่บางอย่างบางสิ่งบางอย่าง
ครับ <laughs> ครับ
แต่ก็แค่ว่า อาจารย์แม็กกี้ก็สามารถผ่านมาได้จั่งซี้นะครับในระยะเวลาที่จำกัดถือว่าเป็นระยะเวลาที่จำกัด
แม่นครับ
นะครับเพราะว่าความจริงผมจะคุยกับทีมงานตลอดว่าจะบ่ให้ดึก
ครับ
ในการทำงานว่าอาจจะเป็นการหนึ่งนักแสดง เมื่อยล้าการล่าช้าของ หลายๆสิ่งหลายๆอย่างแต่อาจารย์ก็อยู่นำทีมงานหนังหมอลำบ้านนาเฮานี่ได้ถึงจุดนี้ก็ ถือว่า จักสิขอบคุณจั่งใดนะครับผมเป็นตัวแทนถือว่าผมเป็นตัวแทนของน้องๆทีมงานทุกคนบ่ว่าจะเป็นคนเบื้องหน้าเบื้องหลังนะครับ
ครับผม ครับแล้วมีภาระข้อใดบ่ที่ว่าการเฮ็ดงานยากบ่จั่งซี้นะ
ภาระบ่ครับก็
ครับ
สำหรับอาจารย์ก็ สำหรับผมนี่สิเป็นภาระอาจารย์ซะหลายกว่าอาจารย์บ่ได้ <laughs> ก็บ่มีครับการร่วมงานกับอาจารย์เมื่อกี้ค่อนข้างสิง่ายครับบ่คิดว่าเพิ่นจะ คือคุยกันเพิ่นที่แรกเนาะครับเนาะ
ครับ
ผ่านผู้จัดการพี่นกเนาะก็เอิ้นผู้จัดการซะคุณแม่นก
ครับผม
ก็ เพิ่นก็ว่าที่แรกบทอาจารย์เมื่อกี้บ่ด้วยความเกรงใจเนาะก็บ่ได้ว่าสิให้หลายปานนี้
ครับ
ครับอยากให้มาแบบ แค่เป็นสีสัน แต่ตอนนี้เหมือนอาจารย์เมื่อกี้อะมาประสานเป็นหนึ่งในหนังเรื่องนี้
ครับ
ถือว่าเป็นตัวหลักเป็นพระเอกก็ต้องขอบคุณแทนทีมงานด้วยนะครับผมขอบคุณแทนทีมงานที่ให้เกียรตินะครับแล้วก็
อุ้ยสาธุ
ฝากหนังกับแฟนคลับของอาจารย์แม็กกี้ด้วยนะครับฝากหนังของพวกเราเราทำด้วยใจครับผมทำด้วยใจทำด้วยจิตวิญญาณของศิลปิน
ครับผม ครับ
ที่จะนำเสนอ ความเป็นอีสานความ อัตลักษณ์ความเป็นอีสานที่มันได้หายไปผมจะ นำมาเอามาเสนอในหนังเรื่องนี้นะครับจังได้ก็ฝากแฟนคลับอาจารย์แม็กกี้นำ
ครับผม
แล้วเขาต้องขอบคุณอาจารย์แม็กกี้
ครับขอบคุณหลายๆสุดท้ายครับผมบัดที่นี่
ด้วยนะครับ ครับ
อยากให้แต่ละคนฝากหนังแหน่ ว่า on air มื้อใดจังซี่นะ on air มื้อใดแล้วก็มี EP ใดแหน่จังซี่นะครับผมเอาเริ่มจากพี่กุ้งก่อนครับผม
เอาเป็นรวบยอดเลยบ่
รวบยอดเลยก็ได้ครับเดี๋ยวให้ตั้ง
ครับรวบเลยครับ
แต่พี่กุ้งรวบยอดเลย
ติดตาม
แสดง
เนาะครับเนาะ
ช่องใดจังซี่นะว่าไป
อ่
รวบไป
เลยนะ
า
เลยครับ
เอารวบเลย
ก็ฝากพี่น้องติดตามนะคะผลงานการแสดงเป็นหนังเรื่องแรกที่พวกเราได้เฮ็ดขึ้นจาก ความเป็นศิลปินเป็น นักแสดงที่แบบหน้าใหม่อีหลีนะคะก็อยากฝากไว้กับพี่กับน้องเนาะค่ะ
แม่
หมอลำบ้านนา The Movie นะคะเขาไปติดตามทางช่องYouTube กุ้งสุภาพรสายรักแล้วก็ แฟนเพจ กุ้งสุภาพรเอ้ยแฟนเพจหมอลำบ้านนานะคะ
ครับ
แล้วก็ การออกอากาศนี่
ครับ
ออกอากาศเนี่ยผม
ทุกวันเสาร์
ทุกวันเสาร์ครับ
ทุกวันเสาร์
ทุกวันเสาร์ทุกอาทิตย์
คือเราจะทำเป็นตอน
ครับ
ครับผมเป็นตอน
เนาะค่ะ
นี้ฮอดตอนที่เท่าไหร่แล้วครับ
ตอนนี้ก็อยู่ตอนที่2 ค่ะที่
ตอนที่สอง
on air ไปแล้วนะคะ
นะครับก็ฝากติดตามไว้นำแน่กันแล้วกันเนาะครับเนาะ
ค่ะ
เอาสุดท้ายนี้ขอให้พี่น้องจงสุขสดชื่นสมหวังเป็นของพี่น้องเงินทองก็เป็นของพี่น้องคือเก่าคันมีหลายๆก็แบ่งผมใส่น้ำเด้อพี่น้องเด้อ
โอ
นะครับแล้วก็แบ่งทีมงานใส่พร้อมก็ได้นะครับผม
้
แมน
แล้วก็อย่าลืมติดตามหนังเรื่องหมอลำบ้านนา The Movie ครับผมสำหรับหมู่เฮาเอาไว้ซ้ำนี้สักก่อนคลิปนี้พอกันซ้ำนี้คลิปหน้าพอกันใหม่สวัสดี
สวัสดี
สวัสดี
ครับ
ค่ะ
ครับ
ปิดกล้อง
กล้อง